การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดกาญจนบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่สาม คนดีศรีชัยสิงห์
หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่อง ล้ำค่าวรรณศิลป์ นายนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ นายนวรัตน์สนใจงานทางด้านกวีมาตั้งแต่ยังเล็ก มีผลงานทั้งร้อยแก้ว ร้อยกรอง ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษา และเป็นที่รู้จักกัน เมื่อเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นผู้ก่อตั้งชุมชนวรรณศิลป์ของสโมสรนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัย และมีผลงานออกมามากมาย โดยเขียนไปลงหนังสือวารสารต่างๆ และรวบรวมผลงานพิมพ์เป็นเล่ม ที่สันทัดคือ กวีนิพนธ์ รองลงมาได้แก่ บทความและเรื่องสั้น นายนวรัตน์ได้รับเชิญเป็นวิทยากรในงานด้านกวีบทกลอนต่างๆ ในสถาบันการศึกษาในประเทศไทยเกือบทุกแห่ง ไม่ว่าจะไปที่ใด นายนวรัตน์ไม่เคยลืมชาติกำเนิด คือ คนลูกบ้านทวน อำเภอพนมทวน เมืองกาญจนบุรี และมักจะกล่าวถึงเมืองกาญจนบุรีอยู่เสมอ โดยเฉพาะบทเพลงเขมรไทรโยค ซึ่งเป็นเพลงที่กล่าวถึงน้ำตกไทรโยค ซึ่งอยู่ในเขตท้องที่เมืองกาญจนบุรี ศาสตราจารย์นายแพทย์ประเวศ วสี ท่านเป็นชาวกาญจนบุรีโดยกำเนิด เป็นบุคคลดีเด่นที่ได้รับรางวัลแม็กไซไซ สาขาบริการของรัฐ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และเป็นบุคคลดีเด่นสาขาการแพทย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นับว่าเป็นบุคคลตัวอย่างที่นำความเคารพยกย่องในความเพียรพยายาม ตลอดจนเป็นตัวอย่างที่ดีในด้านการศึกษา ความมุมานะ ความรอบคอบ การเสียสละ และทำประโยชน์ต่อส่วนรวม สมควรเป็นตัวอย่างที่ดีงาม เป็นความภาคภูมิใจของชาวกาญจนบุรีคนหนึ่ง นาวาเอกทองย้อย แสงสินชัย นาวาเอกทองย้อย แสงสินชัย ผู้อยู่เบื้องหลังกาพย์เห่เรือ ขบวนพยุหตราชลมารค กวีสองแผ่นดิน ผู้ประพันธ์กาพย์เห่เรือ ขบวนพยุหยาตราชลมารค การเห่เรือในขบวนพยุหยาตราชลมารค เป็นโบราณราชประเพณีอันยิ่งใหญ่ แสดงถึงการเทิดทูนพระเกียรติยศสูงสุดของพระมหากษัตริย์ ริ้วขบวนเรือมากมาย ตกแต่งวิจิตรงดงาม สะท้อนถึงศิลปวัฒนธรรมไทย อันทรงคุณค่าและมรดกภูมิปัญญาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทั้งงานศิลปกรรมและประติมากรรม จิตรกรรม และวรรณศิลป์